สวัสดีค่ะ เบิ่งตั้งกล้อง อันกล้องอยากเบี้ยวจักหน่อยค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ สวัสดีนะจ๊ะเด้อเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ บรรยากาศสวนหลังเฮือนค่ะ เบิ่งหนุ่มน้อยอันขี่จักรยานร้องเพลงไปอุ้ยๆค่ะ มาจิบกาแฟอุ่นๆนำกันเนาะค่ะเนาะ หาเรื่องมาเม้ามอยก่อน คึดแต่ออกกันใส่ให้กันฟังค่ะ คึดบ่ออกก็นั่งอันนั้น นั่งอันจึ้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาก็เอ็ดสวนแล้วเมื่อกี้นี้เด้อค่ะ เอ็ดสวนหน้าบ้าน เอ็ดสวนหน้า ทีแรกก็ว่าน่ะบ่ได้ทำหรอกค่ะ ก็เลยอันมาท่าพนักงานเพิ่นมาเอ็ดไฟเนาะค่ะเนาะ อันก็น่ะมีปัญหาอยู่เด้อค่ะ เอ็ดไฟนี่ ตอนนี้มัน 5 โมงกว่าแล้ว แลงแล้วเด้อค่ะ 5 โมงแลงแล้ว บัดนี้เพิ่นละมาเอ็ดอยู่ข้างๆ ยังบ่แล้วเด้อค่ะ เสียงดังหึ่งๆๆนี่ อันบ่เข้าใจเด้อค่ะ มามื้อเช้านี้เถอะเอื้อยก็ท่าเด้อค่ะ แฟนเอื้อยก็ออกไปข้างนอกซื่อๆ บัดนี้เพิ่นข้างบ้านนี่เพิ่นเอาอัน เพิ่นเอ็ดโรงครัวใหม่เนาะค่ะเนาะ ครัว เพิ่นซื้อครัวใหม่ มันเริ่มมีรถเทรลเลอร์ใหญ่มาจอด เพิ่นก็บ่ได้จอดหมดมื้อแล้ว เพิ่นเอาอุปกรณ์มาอันส่งเสียค่ะ แล้วมื้อสงสัยมื้ออื่นนี่นะมาอันนำมาประกอบ ก็รถพนักงานไฟก็เห็นอยู่แล้วค่ะ แฟนเอื้อยก็บอกว่าเพิ่นมาแล้วตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ก็เพราะว่าอันทุกคนก็อยู่บ้านหมด บัดนี้มันท่าเหิงหลาย บัดนี้รถ เอาใส่มันหมดก่อน บัดนี้เราเห็นรถมาจอด ลงมาจากรถสองคนเนาะค่ะ หนุ่ม มันแล้วบ่จักพากันไปก็เลยซะ อันขี่รถไปก็เลยก็สงสัยไปเอ็ดทางใหม่เอื้อยว่าหั่น บัดนี้แล้วมันนัดทางบ้านเอื้อยนี่มันเป็นมื้อเนาะค่ะเนาะ คนเพื่อนบ้านมันก็ออกบ้านเลยเด้อค่ะ เพิ่นเห็นมันเหิงหลาย มันเกินกำหนด มันเกินอันนั้นนะคะ แฟนเอื้อยก็บอกว่าเขาบ่มาแล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้มันเหิงเกินแล้ว เพิ่นบอก แฟนเอื้อยก็พอดีหมู่โทรเข้าตอน 3 โมงครึ่งค่ะ ทีแรกว่าน่ะออกไปทั้งผัวทั้งเมีย เอื้อยว่าน่ะออกไปนำ บัดนี้แล้วนึกไปนึกมา เอื้อยก็เลยบอก เอ้า บ่ออกดอก เพราะเผื่อเพิ่นเข้า ถ้าเขามาบ่ฮอดเกินอัน 4 โมงนี่เนาะค่ะเนาะ 4 โมง 4 โมงครึ่งนี่ก็ยังโอเค ได้ทำได้ไหม เพราะว่ามันเป็นเวลาปกติเนาะค่ะเนาะ เวลาทางอันราชการเสีย เอื้อยก็เลยอยู่เฮือน แฟนเอื้อยก็เลยออกไป หมู่เพิ่นมาส่งของ เอาของมาส่งอยู่เรือค่ะ ก็ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งไปเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยก็เลยไป ยังบ่กลับเด้อค่ะ บัดนี้แฟนเอื้อยออกไปก็ 3 โมงเนาะค่ะเนาะ 3 โมงกว่าๆ นี่แหละค่ะ จะได้ไปเห็นรถมาอย่างว่องไวนะคะ รถกันเนี่ย รถอันพนักงานนะคะ โอ้ย เบิ่งเจ้าเขาสองคน เบิ่งจอดสิเลยก็บ่ดี <laughs> เอื้อยมาเอ็ดสวนอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ แล่นมานะจอดนำหม่องจอดรถเอื้อย เอื้อยก็เลยเหลียวเบิ่งหน้าเอื้อยตุ๊กตาค่ะ บ่ได้เว้าเพิ่นดอกค่ะ ถ้าเพิ่นน่ะจอดก็จอด แต่ว่ามันบ่ควรเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่จอดตรงทางอื่นก็มีเนี่ย ก็เพิ่นก็บ่จอดแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยไปจอดหม่องอื่น ไปจอดหม่องอื่นก็เลยไปเคาะประตูอีกเพื่อนบ้านอีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็บ่เปิดเนาะค่ะเนาะ มันเวลามันคนถ้านัดแล้วเพิ่นบ่ตรงนี่เพิ่นสิบ่อันนั้นได้ทางนี้ บัดนี้เลยไปอีกถัดบ้านเอื้อยไปอีกสามบ้าน เพิ่นเลยเปิด เสียงดังเด้อค่ะ แบบเคาะแบบ เอื้อยว่า เอ้า มันเกิดแต่เลยขึ้น พากันมาเหลียวเบิ่ง เอื้อยก็ออกไปเหลียวเบิ่ง เพราะว่าเอื้อยอยู่หน้าบ้าน เพิ่นก็เลยเปิดขึ้น ก็เลยพากันเอาอุปกรณ์ลงทำอย่างว่องไวเลย เกอน่ะ เกอเฮือนเอื้อยอีกสอง อันหลังที่สองเนาะ บ้านเอื้อยมันเป็นหลังที่สาม เอื้อยก็เลยบอก เอ้า คือเป็นแบบนี้วะ ปกติมันหมดเวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ มันหมดเวลาแล้วก็คือหยุดแม่นบ่คะ 5 โมงนี่ก็หยุดแล้วเด้อค่ะ 4 โมงครึ่งนี่ก็หยุดแล้วค่ะ เพิ่นทางนี้ เพราะว่าคนมันก็ไปธุระของอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นบอกว่าเวลาเท่านั้น ฮอดเวลาเท่านี้ก็แล้วกันซี้ค่ะ บัดนี้เอื้อยก็เลยกดบอกแฟนเอื้อยบอกว่าเขามาทำอยู่อีกสามหลังจากบ้านเอื้อยไป ยังบ่แล้วอยู่ค่ะ ยังบ่แล้ว แต่ว่าเอื้อยว่าเพิ่นบ่มากดเอื้อยดอก เพราะว่ามันเลยเวลาค่ะ มันเลยเวลาแล้ว คนอื่นเพิ่นก็เห็นอีกคนหนึ่งเพื่อนบ้านมันก็ขับรถออกไปละ ก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือว่าบ่รับแล้วซี้ค่ะ ก็เงียบเลยค่ะ ก็มีแต่คนที่ว่าเพิ่นเปิดเธอถาม สงสัยเป็นหลังสุดท้าย เอื้อยก็เลยงงว่าเพิ่นไปเอ็ดแต่อยู่กันเลยค่ะ เพราะว่าแถบนี้มันคนท่าเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นรถเพิ่นจอด เพิ่งมาจอด สงสัยไปทำได้อันนั้นอยู่ทางอื่น ก็เลยไปเอ็ดให้มันแล้วซี้นี่ว่า เอื้อยยังคิดเอา แต่เอื้อยก็บ่ได้ถามมันเนาะค่ะ เพิ่นก็เจ้าเขาอย่างใหญ่ค่ะ สองหนุ่ม แต่ว่ามันบ่ได้เอ็ดแล้วปะหั้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นถึงเฮออยู่บ้านว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้าฮอดเวลาจาก 8 โมงเช้าฮอด 4 โมงครึ่งก็เพิ่นก็เลิกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเวลาอย่างอื่นคนก็ไปทำงานแม่นบ่ค่ะ บางคนก็เข้ากะทำงาน พวกนำดูแลเนาะค่ะเนาะ ดูแลคนป่วยหรือว่าโรงพยาบาลมันก็มีกะเข้า เพิ่นก็บ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็น การระบบเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยบอก เออ แสดงว่าไปเฮ็ดงานหม่องอื่นบ่แล้ว แล้วไปจ้าวเฮ็ดให้มันแล้วซี้นะ ก็แฟนเอื้อยก็ยังบอกว่าถ้าบ่มาก็น่านะบอกกัน เพิ่นบอก หรือว่าทางนี้มันมีอันเว็บไซต์อยู่นะคะเนาะ มันก็บอกว่าถ้ามันมาเลท หรือว่าพนักงานเลท หรือไปทำอย่างอื่น มันก็มีการเตือนมา แล้วก็คนก็บ่ท่าซี้ค่ะ อันนี้คนท่าหมดแถบเลยนะคะ บ่มีผู้ไปอันก็เหลือเลย เพิ่งนะพากันออกบ้านเนี่ยค่ะ ประมาณ 10 นาทีกว่านี่ ข้างบ้านเอื้อยนี่ไปละ ปิดประตูไปเลย แม่นความเอื้อยบ่คะ แฟนเอื้อยก็โทร เอื้อยเลยอัดเสียงไปหาแฟนเอื้อย แฟนเอื้อยก็เลยโทรมา แฟนเอื้อยก็บอกว่าเขาบ่เอ็ดดอก เพราะว่ามันเลยเวลาแล้ว เพิ่นบอก ถ้าเขาเอ็ดก็บ่ให้ทำ เพราะว่ามันบ่แม่นเวลาที่น่าทำ เวลาอัน 8 โมงเช้าฮอด 4 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ มันหมดเวลาแล้วก็คือหยุด เพิ่นบอก คือเขามานัดโมง นัดอันมื้อใหม่ มันก็แม่นความแฟนเอื้อยแล้วค่ะ เอื้อยก็ต้องบอกว่าถ้าแวพันมากดกิ่งเฮือนเอื้อยพันน่ะทำ ลางเทื่อเป็นนะคะ เพราะว่ามัน แต่ว่าคนที่อันนี้มันบ่แม่นบริษัทอันโดยตรงเนาะค่ะเนาะ มันเป็นรับช่วงซี้นะคะ เพิ่นรับช่วงงานซี้ แต่รับช่วงหรือบ่รับช่วงก็ต้องให้มันแมตช์กับเวลาอันที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเลยมาแล้ว มันเลยมาแล้ว แล้วก็เลย ถ้าเพิ่นมากด เอื้อยตุ๊กตาก็สิบอกว่าฉันบ่ได้ให้ทำ คือให้นัดมื้อใหม่ซี้ค่ะ ก็เลยอันนั้น ก็ขึ้นจากหัวอยู่เนี่ยค่ะ อันไวๆนะคะ ลงรถมา เบิ่งเสียงอันเจี๊ยวจ๊าว แต่ว่าบ่แม่นคนนั้นพื้นเพเพิ่นเนาะค่ะ เป็นคนต่างถิ่น ก็เลยงงหมด <laughs> มีหมดนะคะ เอื้อยยังใช้ฟังอยู่ ก็เลยก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ ของพวกนี้ก็บ่ว่าดอกค่ะ แล้วทำนี่มันต้องรื้ออันพวกอันเนี่ยค่ะ ก้อนอิฐเนี่ย พวกมันทำตั้งแต่ทางหน้าเนาะค่ะเนาะ มาฮอดเข้ามา มันต้องเข้าลงอันใต้ดินนำเฮือนเอื้อย มันต้องใช้เวลา แฟนเอื้อยก็เลยบอกว่าเขาบ่ทำดอก เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะ เพียงน่ะอันหม่องจอดรถเนาะค่ะเนาะ เลาะเข้ามามันก็หลายเมตร เพียงน่ะเดินสาย แล้วเพียงน่ะเจาะลงไปทางนี้อีก อย่างน้อยมันต้องมาอันมื้อใหม่พุ้น มันก็แม่นความมันอีหลีค่ะ ก็เลยอันแปลกๆเนาะค่ะเนาะ แปลกๆว่า หรือว่าเฮาอันบ่ชินก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นดอกค่ะ เอื้อยว่าหั่น เพราะว่ามันแปลกดี เอื้อยว่ามันแปลก เพื่อนบ้านเอื้อยหั้นสงสัยโมโห ไปเลย ออกไปเลย ทั้งผัวทั้งเมียเลยค่ะ ขี่รถออกไปเลย บ่ปากจักคำ เห็นว่าได้ยินเสียงดังเจี๊ยวจ๊าว เพิ่นก็ออกไปเลย ก็คือว่าเพิ่นบ่รับแล้วซี้นะคะ ก็แสดงว่าถ้าเพิ่นน่ะไปกดกริ่งอีกบ้านต่อมานี่ก็ เพิ่นก็น่ะบ่เปิดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขี่จักรยานเอาลูกออกไปเล่นแล้ว ข้างบ้านเอื้อยนี่เพิ่นก็ออกไปทั้งผัวทั้งเมีย เอื้อยตุ๊กตานี่อยู่บ้านอยู่ แต่ว่าเอื้อยก็บ่ทำแล้วค่ะ เพราะว่ามันเลยเวลาไปแล้ว มันเป็นเวลากินข้าวกินเตอเฮาแล้วซี้ค่ะ มันก็บ่ใช่ที่เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็อยู่บ้านซื่อๆ ก็เอื้อยก็บ่ได้อยู่ซื่อๆหรอกค่ะ เอื้อยก็ทำงานบ้านเอื้อย ทำงานบ้านทำสวนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ มันก็ได้งานอยู่เอื้อย แต่ว่างานที่เฮานัดไว้จริงๆ ที่เพิ่นนัด ทางองค์กรนัด แต่ว่ากลับบ่ได้ทำซี้นี่ค่ะ ก็เลยงงอยู่เด้อค่ะ แฟนเอื้อยก็บอก เอ้า มื้อเช้าตอนนั้น 7 โมงครึ่งเนาะค่ะ รถมาจอดอยู่หน้าบ้าน พอดีอันที่เอื้อยใช้ให้ฟัง รถอันเพิ่นมาส่งของอันเพื่อนบ้านที่เพิ่นเฮ็ดครัวใหม่ เพิ่นรื้อออกซี้ค่ะ ก็แป๊บเดียวนึงค่ะ เพิ่นขนอุปกรณ์ออกแล้วเพิ่นก็ออกไป ก็บ่ได้เกะกะ แต่เพราะว่ามันก็มีที่จอดเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยจักพากันไปก็เหลือสองคนนั้น ก็เลยก็บ่ได้ถามกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างรู้เนาะค่ะเนาะ เห็นเพื่อนบ้านก็ออกไปส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ส่องเบิ่งแล้วเพิ่นก็เข้าบ้านไป ก็แต่ละคนก็ท่าว่างั้นเถอะปะ ก็ไม่เป็นตามนัดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน ก็นัดใหม่ค่ะ อันนี้ก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าคลิปกินกาแฟเนาะ <laughs> ก็วิถีทางนี้ค่ะ อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าปกตินี่การนัดของคนยุโรปนี่สิตรงเป๊ะเลยค่ะ ถ้าคนเพิ่นจริงๆ นี่สิตรงเป๊ะ ก็บ่ได้เว้าเผอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าว่ามันบ่แม่นคนพื้นเพเฮาก็มันอยู่กันหลายอันเชื้อชาติเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เว้าก็โอเค ทำงานมันก็ต้องให้มันสมูทเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันบ่สมูทคนมันก็หนีหมด <laughs> เอื้อยยังใส่ เอื้อยคิดอยากหัวค่ะ <laughs> ก็ม่วนๆ ฟังม่วนๆ คลายเครียดเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ